V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Max คันนี้มีของแต่งอะไรบ้าง ที่เราเห็นได้ชัดๆเลยนะครับ ก็คือคันนี้เลือกใช้เป็นล้อของ Lenso ลาย Venom หก จะเป็นล้อตัวเบาจะเป็น โฟร์ Forming ซึ่งน้ำหนักเบากว่าล้อทั่วๆไป ส่วนยางจะใช้เป็นของ Cooper ขนาด สองหกห้า หกห้า ขอบ สิบแปด จะเป็นยาง All Terrain ที่สามารถใช้ได้กับทุกท้องถนนเลย ไม่ว่าจะเป็นถนนดำลูกรัง ยึดเกาะถนนได้ดีโช้ค Profender จะเป็นรุ่น Queen Series แล้วก็ที่เราจะเห็นอยู่ทางด้านนี้จะเป็นของ เอ ซี Power ก็คือในตรงนี้จะเป็นของกันโคลงเราติดตั้งทางด้านหน้าและด้านหลังก็เพิ่มการยึดเกาะถนนได้ดีการทรงตัวได้ดีด้วยครับ ด้านหลังจะใช้เป็นกันชนเหล็กของ Hamer มาพร้อมกับไฟถอยเป็นแบบ แอล อี ดี เวลาเราใส่เกียร์ถอยตัวนี้ไฟ แอล อี ดี ก็จะส่องสว่าง สามารถให้เราเห็นถนนหรือมองกล้องจากกล้องในรถเป็นกล้องมองหลังเนี่ยครับสามารถมองได้ชัดเจนยิ่งขึ้น กันชนที่ผมบอกก็คือเป็นกันชนของ Hamer ทนแล้วก็แข็งแรงมากเลย ลูกค้าท่านใดที่แบบเน้นหรือแบบมีเทรลเลอร์จะลากรถลากเรือหรือเจ็ตสกีครับก็จะมีตัวเป็นซ็อกเก็ตรองรับเพื่อที่จะใส่หัวบอลหรือเป็นปากนกแก้วตรงนี้เราใช้งานได้อีกด้วย สังเกตเข้าไปข้างในครับสีส้มๆเลยจะเป็นตัวกันโคลงส่วนสีแดงๆแล้วก็เห็น sub tank เงาๆอันนั้นคือโช้ค Profender รุ่น Queen Series ตัวท็อปสุดของกระบะเลยครับ ครับก็ตอนนี้เราก็อยู่บน V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Max หรือว่า V-Cross ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เครื่อง สามพัน ดี ดี ไอ Power การขับขี่ที่แตกต่างจากของเดิมเลยเนี่ย สังเกตได้ชัดๆเลยคือถนนที่เป็นแบบคลื่นหรือคอสะพาน เวลาเรามีรถเรามีความเร็วเนี่ยครับ ก็ยึดเกาะถนนได้ดี รถไม่โคลง แล้วก็control รถได้ง่ายขึ้นด้วยครับ feeling กับของแต่งแบบนี้นะครับ ที่เราเปลี่ยนทั้งล้อแม็ก เปลี่ยนยางเป็นดอกยางของ All Terrain ในขณะนี้ที่เราขับขี่อยู่ที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง feeling การขับขี่ถามว่ามีเสียงดังจากเดิมรถโรงงาน standard ไหมถามว่ามีนิดนึงแต่การยึดเกาะแล้วก็การใช้งานนะครับ จะมีสมรรถนะที่สูงมากขึ้น ยึดเกาะถนนได้ดีในถนนที่แบบเป็นเลนหรือลูกรังอะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับการตกแต่งแบบนี้นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าไม่ได้จำเป็นต้องแบบเข้าไปลุยป่าลุยเขาอะไรถึงขั้นแบบสมบุกสมบันมากมาย คือการแต่งแบบนี้สามารถใช้กับท้องถนนทั่วไปได้ ถนนดำได้ หรือการใช้งานเป็นบางเวลา เฉพาะแบบเราเข้าไปแบบในถนนลูกรัง หรือบางทีเราอาจจะแบบอยากไปเที่ยวแต่ถนนลื่นมีน้ำท่วมทางลูกรังนิดหน่อยอะไรเงี้ย ในการแต่งแบบนี้ครับก็สามารถผ่านไปผ่านอุปสรรคไปได้ง่ายมากกว่าเดิม